ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลทากาศ เป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนกิจกรรมทุกกิจกรรม ตามหลักการสร้างพลังชุมชน ในการพัฒนาชุมชน เพื่อให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการพัฒนาชุมชน แก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน โดยการให้ความรู้แก่ชุมชน เน้นการมีส่วนร่วมในกระบวนการต่างๆของหมู่บ้านและตำบล ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ไขปัญหา มีส่วนร่วมในการกำหนดแผนชุมชนของหมู่บ้านและตำบล เพื่อเสนอโครงการและกิจกรรมไว้ในแผนชุมชน มีการประชาสัมพันธ์ รายงานผลการดำเนินงาน เพื่อให้บุคคลทั่วไปได้รู้จัก และยอมรับการดำเนินงานของสอชต. สอชต.ทากาศ มีนายสุทัศน์สารกาด กำนันตำบลทากาศเป็นประธาน คณะกรรมการมีความเข้มแข็ง เสียสละ รู้หน้าที่ และเห็นความสำคัญของสอชต.ทากาศ โดยเฉพาะการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆในตำบล มีการประชุมเพื่อรับทราบปัญหาความต้องการของแต่ละหมู่บ้าน ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำกลุ่ม และหน่วยงานภาคีพัฒนา มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน โดยยึดหลักเอื้ออาทร การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม การรู้เท่าทันสถานการณ์ ทั้งภายในและภายนอกตำบล ใช้หลักคุณธรรมในการดำเนินงานตามภารกิจต่างๆ ความภาคภูมิใจของสอชต.ทากาศ คือการได้รับการยอมรับจากสมาชิก และหน่วยงานภาคีพัฒนา โดยการให้การสนับสนุนด้านความรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สามารถกำหนดเป้าหมาย ร่วมกันขับเคลื่อนงานในการพัฒนาหมู่บ้านและตำบลไปพร้อมๆกัน ด้านบริหารจัดการงานเครือข่าย มีคณะกรรมการครอบคลุมทุกกลุ่มองค์กรสมาชิก มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติตามหน้าที่ มีกฎระเบียบที่เป็นลายลักษณ์อักษร เกิดจากการมีส่วนร่วมของสมาชิก มีแผนงาน โครงการที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของเครือข่าย เกิดจากการมีส่วนร่วมของสมาชิก ด้านบริหารจัดการสมาชิก สมาชิกมีส่วนร่วมกำหนดแผนงาน โครงการไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก มีการประชุมเครือข่ายไม่น้อยกว่าปีละ2ครั้ง และมีจำนวนสมาชิกร่วมประชุมไม่น้อยกว่า70%มีกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของสมาชิกและกรรมการไม่น้อยกว่าปีละ2ครั้ง ด้านบริหารจัดการผลประโยชน์ มีกิจกรรมที่แก้ไขปัญหา หรือตอบสนองความต้องการของสมาชิก โดยสมาชิกมีการร่วมมือกันทำงาน หรือสนับสนุนช่วยเหลือกัน มีกิจกรรมที่เครือข่ายมีความร่วมมือ มีการจัดกิจกรรมกับภาคีองค์กรภายนอก เช่น โครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลง โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลทากาศ โครงการซ่อมแซมและปรับปรุงโรงเรียน โครงการจิตอาสาพัฒนาตำบล เป็นต้น